สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะกลับมาเจอกับพิมพ์นะคะเป็นของใหม่ที่ได้มานะคะทาง Sigma นั่นเองหลายๆคนต้องรู้จัก Sigma อยู่แล้วนะคะ Sigma ขายแปรงนะคะแต่ว่าวันนี้ Sigma ออกมากับ Product ใหม่นะคะคือตัวนี้ค่ะเป็น เขาเรียกว่าถุงมือเป็นนวัตกรรมของเขาและถุงมือที่ช่วยในการล้างแปรงเครื่องสำอางทั้งหลายนะคะเหล่านี้นะคะเพราะนั้นเดี๋ยวเราลองมาแกะแล้วลองมา test กันดูค่ะติดตามในวิดีโอนี้ค่ะมากเลยนะคะหูสะส่งมาจากอเมริกานะคะจริงๆจะบอกว่าส่งมานานพอสมควรแล้วนะคะก็ยังไม่ได้เอามาทำเป็นวิดีโอแยกให้ดูสักทีเพราะว่าแกะกล่องรวมไปแล้วอะไรแล้วนะคะแต่ว่าบางทีนะของมันเริ่มจะกองใหญ่อะเวอร์วนเวอร์ไปแล้วนะคะอ่ะนะคะในเซตที่ส่งมาให้พิมเนี่ยนะคะส่งมาประมาณนี้นะคะเจ้าถุงมือเป็นตัวชิ้นหลักนะคะส่วนชิ้นรองที่ส่งมาให้คือเผื่อว่าป้าพิมจะไม่มีแปรงใช้ก็เลยจะไม่มีแปรงมา
คุณทาง Sigma
test ให้ดูนะคะว่ามันล้างอย่างไรนะคะก็เลยส่งเจ้าแปรงนี้มาให้ด้วยความกิ๊บเก๋คือเอาแปรง Sigma เนี่ยนะคะมาห่อผ้าเช็ดตัวให้แบบว่าประมาณว่าฉันจะไปสปาแปรงแบบนี้แล้วก็ที่ตรงขนเนี่ยหล่อนติดกิ๊บสีชมพูด้วย พิมก็เลยว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพอหลังจากที่เอาเธอไปล้างฉันก็มาติดหัวฉันเองแบบนี้ได้นะคะก็ประมาณนี้นะคะคือให้แปรงมาด้วยหนึ่งอันไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไรอันนี้ เอฟ สามสิบ นะคะ เอฟ สามสิบ เป็น Large Powder Brush นะคะหน้าตานี้แล้วก็ด้ามสีชมพูแม่บทจะได้แปรงมาใช้ฟรีนะอ่ะช่างมันนะคะมาถึงเจ้าตัวสินค้าตัวหลักของเขานะคะก็คือเจ้าตัวนี้เป็น brush spa เขาบอก brush spa brush cleaning cleaning glove นะคะเป็น ถุงมือนะคะสำหรับล้างแปรงเขามีทั้งหมดสี่สีค่ะตอนที่เขาส่งอีเมลถามว่าคุณพิมพ์อยากจะเอาไปลองใช้ไหมพิมบอกส่งมาแต่กรุณาส่งสีปี๊ดๆมานะเพราะว่าสีของเขาเนี่ยนะคะมีทั้งหมดสี่สีด้วยนะคะดำชมพูม่วงฟ้านะคะที่บอกว่ากรุณาส่ง cheerful color มาให้ฉันนะจ๊ะสีธรรมดาฉันไม่เอาเพราะว่าส่งสีชมพูปี๊ดมาให้พิมพ์นะคะโดยที่ไอ้เจ้าถุงมือเนี่ยนะคะอย่างที่คุณเห็นมีสองด้านด้านที่มันมีไอ้ตรงฝ่ามือเป็นจุกใหญ่ๆเนี่ยก็คือเอาไว้ล้างพวกแปรง face brush ทั้งหลายนะคะอันใหญ่ๆสำหรับอีกด้านหนึ่งที่เป็นแบบ เนี่ยละเอียดละเอียดแบบนี้นะคะก็คือเอาไว้พวกล้างแปรงเล็กๆแปรงตาแปรงขอบตาอะไรทั้งหลายประมาณนี้นะคะโดยที่บางทีหลายคนบอกโอ้โหใส่ถุงมือที่มันเป็นแบบยางๆแบบนี้คงตายแน่นะคะหนึบๆข้างในเขาก็ไม่เขาก็เขาเรียกคิดเผื่อนะคะเขาก็ทำเป็นถุงมือที่เป็นผ้าอย่างเงี้ยไว้ให้เราข้างในนะคะโดยที่เวลาใส่เราก็ใส่อย่างนี้ใช่ป่ะ ใส่พึบอย่างนี้เข้าไปก่อนใช่ไหมคะแล้วก็เอาเจ้าถุงมือเนี่ยใส่กะตามเข้าไปใน อันนี้อีกทีมันก็ทำให้เราไม่รู้สึกถึงแบบโอ้โหความเสียดสีนะคะเขา ฮัลโหลตัวเองแล้วก็พิมพ์เข้าใจว่าไม่แน่ใจว่าเอามาหยิบของจากไมโครเวฟได้ป่ะแต่พิมพ์ไม่แนะนำนะนะคะโดยที่อ่ะมาดูกันเลยนะคะเขาจะมีหลายส่วนนะคะคือส่วนตรงกลางตรงนี้เขาเรียก wash ก็คือว่าเวลาที่คุณเอาแปรงมาครั้งแรกเนี่ยคือเอามาลงกับสบู่นะคะคือ wash ก็คือล้างตรงนี้เสร็จแล้วก็ล้างน้ำ ล้างน้ำนะคะ rinse ออกนะคะ rinse ออกตรงนี้จากนั้น เอามาเขาเรียกว่า refine นะคะ คือเอาแปรงเนี่ยมาถูตรงนี้ เพื่อทำให้แปรงเนี่ยนะคะ มันเขาเรียกว่าเข้า shape เข้าทรงมากขึ้น สุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายคือมันหนีบเกือบตรงนี้นะคะ ตรงนี้คุณเห็นว่ามันจะเป็นแบบเส้นๆแบบนี้ หนีบชิวเพื่อให้แบบว่าขนแปรงเนี่ยมันเข้ารูปเข้าทรงนะคะ หลังจากที่ล้างเสร็จแล้ว ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะ พิมพ์เป็นคนมือใหญ่มาก <laughs> ถ้าเทียบกับผู้หญิงทั่วไปพิมพ์มือไซส์ยักษ์เบ้อเลยนะคะ พิมพ์ยังใส่ได้ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเข้าใจว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงทั่วไปนะคะ น่าจะใช้ได้นะคะ แล้วก็หลังจากถ้าเกิดว่าคุณเสร็จจากข้างนี้แล้วอ่ะ คุณก็ใช้วิธีหันด้านนี้ค่ะ ด้านที่มันเป็นปุ่มใหญ่ๆเนี่ยมา ล้างพวกแปรงใหญ่ๆนะคะ ก็ เอาไงดี ไปลองล้างกันเลยดีไหมนะคะ ลองไปล้างกันเลย ก็สำหรับอันนี้เนี่ยเขาใส่ราคามานะคะ ระบุมาให้ว่าราคา สามสิบเก้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ เริ่มขายไปเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ไปแล้วนะคะ เพราะและอันนี้เนี่ยก็อยู่ใน permanent line เขาด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้นี่มาลองใช้นะคะ ก็ลองไปเช็คดูในเว็บไซต์ของเขาดูแล้วกัน หรือจะไปเช็คกับร้านพวกที่เป็นร้านหิ้วอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ก็แล้วแต่นะคะว่าใครสะดวกแบบไหนนะสำหรับวันนี้เนี่ยพิมพ์เตรียมมาแล้วค่ะ แปรงนะคะหนึ่งสัปดาห์กว่าๆที่ยังไม่ได้ล้างนะคะ ไปลองล้างกันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ เรามาลองล้างกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้เนี่ยพิมพ์จะลองล้างแปรงอันใหญ่นะคะ ที่เป็นแปรงปัดแป้งของพิมพ์นะคะ โดยที่แน่นอนนะคะ อย่างแรกเลยก่อนที่เราจะเริ่มกันก็คือต้องเอาแปรงเนี่ยโดนน้ำนิดนึงก่อนนะคะ อย่างที่บอกไว้ก่อนหน้านี้นะไอ้เจ้า ถุงมือของเขาเนี่ยนะคะ จะมีทั้งหมดสองด้าน ด้านที่เป็น ดอกเล็กๆ จะเป็นสำหรับ eye นะคะ เห็นไหมเขาจะเขียนไว้ด้านล่างระบุไว้ชัดเจนนะคะว่าเป็นสำหรับทำความสะอาดแปรงแต่งตานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าด้านที่เป็นจุดใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เขาจะบอกไว้เลยว่านี่เป็น face นะคะ เพราะนั้นวันนี้ด้านที่จะใช้คือด้านที่เป็น face ทีนี้เนี่ยการใช้ของเขาก็คือว่าก่อนอื่นคุณต้องเอาเจ้าโฟมหรือสบู่หรืออะไรเงี้ยที่คุณชอบนะคะสำหรับครั้งนี้เนี่ยพิมจะใช้เป็นของคิวรอนนะ เพราะว่าพิมชอบอันนี้ของเขานะคะ พิมก็คิดว่าถ้ามันล้างหน้าเราได้มันต้องล้างแปรงเราได้แหละนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็หมุนลงไปตรงที่มันอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่า wash ของเขาเนี่ยนะคะ เราก็วนลงไปตรงจุดเนี้ย พึบพึบพึบสังเกตเลยว่า น้ำออกมานะคะ กลายเป็นสีของแป้งเลยทีเดียว จากนั้นก็ rinse นะคะ rinse ก็คือการล้างออก ก็คือล้างฟองออกเนี่ยให้ใช้ตรงหัว หัวถุงมือ นะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปของเขาเนี่ยเขาจะมีตรงนี้อีกหนึ่งอีกหนึ่งจุดนะคะ คือจะเป็นปุ่มที่เป็นปุ่มเล็กๆ ตรงนี้เขาบอกว่าเขาเรียกว่า refine นะคะ ตรงนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะใส่โฟมเพิ่มก็ได้ หรือว่าจะหมุนเฉยๆก็ได้นะคะสำหรับพิมพ์พิมพ์เองจะหมุนเพิ่มไป อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะช่วยแบบว่าบางทีมันจะมีเศษเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้นะคะ ที่ยังติดอยู่เนี่ย มันก็จะช่วยให้ออกได้ดีมากขึ้นค่ะ จากนั้นแน่นอนนะคะ เราก็ต้องล้างฟองออกนะคะ ก็อย่ากลับมา rinse เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นอะไรที่แบบนวัตกรรมดีนะเขาก็แบบคิดขึ้นมาเพื่อช่วยนะเพราะบอกตามตรงบางทีพิมพ์เองก็ล้างแปรงเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อพอสักครั้งก็ฉันเบื่อมากเลยที่จะล้างแปรงนะคะอย่าลืมล้างถุงมือโดยรวมด้วยนะคะเพราะถ้าเกิดคุณแค่ไปรินตรงนู้นแต่ตรงนี้ยังสกปรกอยู่นะก็เนี่ยมันก็ทำให้น่าเบื่อเหมือนกันนะพอเออพอมีถุงมือมันก็รู้สึกเออแปลกดีนะคะจากนั้นนะคะขั้นตอนสุดท้ายเมื่อคุณปิดน้ำแล้วเนี่ยใช้ตรงที่เป็นซอกระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยนะคะเขาจะเป็นเส้นๆเห็นไหมเส้นๆแบบนี้นะคะใช้รูด กดน้ำออก แล้วมันก็จะแบบทำให้เส้นของเอ่อขนแปรงเนี่ยเรียงตัวกันนะคะเพราะมันเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเป็นหวีนะคะ เท่านั้นเท่านี้เองนะคะก็เสร็จเรียบร้อยดูสีขาวสะอาดเลยนะคะจากตอนแรกที่แบบว่าเป็นสีของแป้งเลยก็ลองดูค่ะพี่ว่ามันก็เป็นอีกทางเลือกหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นกิมมิคสนุกสนุกนะคะเผื่อใครที่แบบว่าอยากจะลองใช้อะไรที่แบบมันแปลกๆใหม่ๆไม่ได้ถึงกับว่าโอ้โหถ้าเกิดไม่มีถุงมือมันล้างไม่ได้นะคะไม่มีถุงมือก็ล้างได้นะคะแปรงล้างได้กันทุกอาทิตย์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะลองอะไรบ้างนะอย่างเงี้ยมีโอกาสหรือว่านะอยากจะลองดูมีทุนลองซื้อมาใช้ดูนะคะก็ลองดูแล้วกันนะอันนี้ก็เป็นถุงมือแบบของเขานะคะมีสีสีด้วยพิมพ์ก็ว่าสีชมพูนี่แหละคงจะเหมาะกับพิมพ์มากที่สุดแล้วนะคะเอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย